บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับสุขที่ได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องราวของการจัดการศึกษาในรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นรูปแบบของการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน หรือที่เราหลายๆคนรู้จักกันในชื่อว่า Problem Based Learning หรือว่า PBL ที่เรารู้จักกันในวงการการศึกษาในส่วนตรงนี้ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วว่าการจัดการศึกษาแบบเป็นฐานในรูปแบบของกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมต้องติดตามกันมาครับว่าจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ไปกันเลยดีกว่าครับครับท่านผู้ชมครับในส่วนของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานหรือว่า PBL นั้นมีอยู่ด้วยกัน หก ขั้นตอน ในส่วนของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน ซึ่งเรานั้นนะครับจะใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นไปที่คุณครูอาจจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะสังเกตเรียนรู้พฤติกรรมของผู้เรียนเนี่ยหนักกันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ หก ขั้นตอนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเราเองในฐานะที่เป็นคุณครูหรือว่าเป็นผู้ที่ทำกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน ก่อนอื่นผมต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการจัดการเรียนรู้แบบนี้มักจะใช้ในกิจกรรมของค่ายอบรม หรืออาจจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เป็นวันพิเศษพิเศษอย่างกิจกรรมค่ายที่จะเน้นย้ำในส่วนของคณิต นะครับคณิตศาสตร์อย่างตรีมในรายการวันนี้ หรืออาจจะเป็นในส่วนของค่ายภาษาอังกฤษ ก็สามารถที่จะจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานได้ คุณครูนั้นอาจจะต้องทำหน้าที่หนักสักนิดหนึ่งด้วยกับการที่คุณครูเป็นผู้ที่ต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีประสบการณ์การเรียนรู้ในหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายมิติ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหกหลักการตรงนี้อยากจะให้คุณครูทุกท่าน หรือว่าพี่น้องทุกท่าน หรือว่าผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ชมรายการอยู่ในขณะนี้ ได้ติดตามว่าจะเป็น หก ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ที่ต้องใช้หัวใจครับในการที่จะทำให้เกิดประสิทธิผลและก็ผลสัมฤทธิ์ในการศึกษาให้ได้มากที่สุด ประการที่หนึ่งนั่นก็คือผู้ที่เป็นวิทยากร หรือว่าเป็นคุณครูจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะกระตุ้นหรือว่าเร้าความสนใจของผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ในเรื่องราวนั้นๆ หรือว่าในบทเรียนนั้นๆ อาจจะเป็นการกระตุ้นจากสิ่งเร้าผ่านเรื่องราวเรื่องเล่า หรือจะเป็นการกระตุ้นผ่านคำถาม การตั้งคำถามให้เกิดการเรียนรู้เริ่มต้นนี่คือข้อที่หนึ่ง อันนี้คือแล้วแต่เรานั้นสามารถที่จะคิดกระบวนการสร้างสิ่งเร้าให้กับผู้เรียนได้นะครับเอาละครับหลังจากการที่เราสร้างสิ่งเร้าให้กับผู้เรียนเรียบร้อยแล้ว ผู้เรียนเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเร้าเขาสิ่งที่เราเนี่ยเล่าให้เขาฟังเปิดมิติในความสนใจให้กับผู้เรียน เมื่อผู้เรียนสนใจขั้นตอนที่สองครับ คนที่ต้องทำหน้าที่ต่อนั่นก็คือคุณครู คุณครูหรือว่าวิทยากรจะต้องทำหน้าที่ในการสังเกตผู้เรียน สังเกตว่าผู้เรียนคนไหนเนี่ยสนใจในสิ่งเร้าที่เราได้เล่าให้กับเขาฟัง สนใจในรูปแบบการนำเสนอของเราที่เราได้นำเสนอให้กับเขาได้เรียนรู้ อันนี้คือขั้นตอนข้อที่สองครับ หลังจากที่ข้อที่สองได้ผ่านไปแล้วในส่วนของการที่ครูต้องทำหน้าที่ในการสังเกตผู้เรียน ทีนี้หลังจากสังเกตเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มทำหน้าที่ในการใส่เนื้อหาของบทเรียนลงไปได้ หากเป็นค่ายภาษาอังกฤษก็จะใส่เนื้อหาของภาษาอังกฤษ อาจจะเป็น vocabulary เราอาจจะจัดเป็นตรีมในการจัดการเรียนรู้ก็ได้ อย่างเป็นตรีมคำศัพท์ หรือในวันนั้นอาจจะเป็นตรีมของรูปร่างรูปทรงอย่างเรขาคณิต หากเป็นค่ายคณิตศาสตร์ หรืออาจจะเป็นในส่วนของเลขกำลังสอง หรือจะเป็นเลขฐาน ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วแต่ในช่วงวัยที่จะมาทำกิจกรรมฐานกับเราก็จะตรงตามกับหลักสูตรนั้นๆ ทีนี้ข้อที่สามเราใส่เนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ข้อที่สี่ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ เรานั้นจะต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นเกิดการตั้งคำถามจากกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นให้ได้ ครูไม่ใช่ผู้ตั้งคำถาม วิทยากรไม่ใช่ผู้ตั้งคำถาม แต่เป็นเพียงแต่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการตั้งคำถาม เพราะหากผู้เรียนมีกระบวนการคิด ที่สงสัยแล้วเมื่อไหร่แล้วก็ นั่นคือกระบวนการที่ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้จะมีโอกาสเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่ตั้งคำถามนี่แหละครับ จากการที่เขาสงสัยเนี่ยแหละครับ นี่คือส่วนหนึ่งในการเปิดประสบการณ์และมิติใหม่ในการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน หากผู้เรียนตั้งคำถามขึ้นมาแล้ว เราเองไม่ต้องตอบเป็นทางตรงจากการตั้งคำถาม แต่ให้เรานั้น ตั้งสมมุติฐานหรือว่าคำตอบแนวทางในการตอบคำถาม ให้กับผู้เรียนกลับไปด้วยกับการสะท้อนคำตอบให้เขาตอบด้วยกับจิตใต้สำนึกหรือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ของเขานะครับ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในฐานโดยผ่านกิจกรรมของเรานั่นแหละนะครับ นี่คือกระบวนการขั้นที่ห้าและขั้นที่หกครับการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน ซึ่งขั้นนี้เนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ นั่นคือการที่เรานั้นจะต้องสรุป ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ เพราะส่วนใหญ่การจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานนั้น มักจะใช้กระบวนการเรียนรู้แบบเป็นกลุ่ม เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือว่า Group Based Learning ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบเป็นกลุ่มเนี่ยย่อมจะเกิดสิ่งหนึ่งแน่นอนนั่นก็คือปัญหาหรือว่า problem การเกิดปัญหาหรือว่า problem นี่แหละครับ จะทำให้เขานั้นเนี่ยสรุปประเด็นการใช้ชีวิตในการเรียนรู้กับผู้คนและเพื่อนๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขานั้นจะได้ทั้งกิจกรรมการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่ม นั่นคือได้ทั้ง ไอ คิว และ อี คิว จะต้องจัดการทั้งกระบวนการเรียนรู้เป็นกลุ่ม เป็นทีม จะทำอย่างไรให้ทีมไปสู่โกความสำเร็จ หรือว่ามีคะแนนให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของการจัดการศึกษาในสัปดาห์นี้กันครับท่านผู้ชมครับ
ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما
ท่านผู้ชมครับ กับเรื่องราวของการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐาน ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วในกระบวนการ หก ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของตรงนี้ตรงนี้เราต้องเรียนรู้ในส่วนของบทบาทของผู้เรียนและบทบาทของผู้สอน หรือว่าผู้ที่เป็นวิทยากรในการจัดการเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งบทบาทแต่ละบทบาทนั้นก็จะสอดคล้องกับเรื่องราวของการตั้งประเด็นตั้งเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล นั้นหัวใจอยู่ที่ปัญหา การที่เรานั้นจะต้องสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน หรือผู้ที่มาทำกิจกรรมในกลุ่มของเรา หรือว่าผู้ที่ได้เข้ามาเล่นกิจกรรมในฐานของเรา แต่การเรียนรู้นั้น จะเกิดขึ้นผ่านการเล่น หรือว่าผ่านกระบวนการที่เรานั้นเนี่ยได้จัดกิจกรรมอะไรบางอย่างให้กับเขาครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับประเด็นที่หนึ่งในวันนี้สำหรับขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะคิดในกระบวนการการจัดการศึกษาได้ ประเด็นแรกนั่นก็คือการกำหนดปัญหา ก่อนที่เรานั้นจะจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานได้ครับท่านผู้ชมครับ เราต้องกำหนดปัญหาก่อนว่าในฐานของเราในการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นให้กับผู้เรียนบ้าง ฉะนั้นครับอันนี้คือโจทย์สำคัญอีกหนึ่งโจทย์ที่ผู้ที่เป็นวิทยากรหรือผู้ที่เป็นคุณครูนั้นจะต้องมีแนวทางในการสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ต้องบอกก่อนว่าการสร้างปัญหานี้ไม่ใช่การสร้างปัญหาไปในทางไม่ดี แต่เป็นการสร้างปัญหาเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ อาจจะมาจากการที่เขานั้นได้แก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่เป็นปัญหาจริงๆ และนำไปสู่การเรียนรู้ที่จะสร้างกระบวนการจดจำไปได้อย่างยาวนาน และการจัดการเรียนรู้แบบนี้อาจจะสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งมากกว่ากระบวนการอื่นๆ ก็เป็นไปได้ครับเอาละครับในประเด็นที่หนึ่งสำหรับการกำหนดปัญหาเป็นหน้าที่ของคุณครู หรือว่าผู้ที่เป็นวิทยากรกันไปแล้ว ต่อมาครับทำความเข้าใจกับปัญหาว่าปัญหาที่เราจะตั้งให้กับตัวผู้เรียนนั้นเนี่ย เราจะต้องมีกระบวนการ สร้างความเข้าใจหรือว่าให้เขานั้นเนี่ยแก้ปัญหาได้ด้วยกับอะไร อย่างเช่นกระบวนการเรียนรู้ในส่วนของคณิตศาสตร์ที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตเราอาจจะเรียงสลับกันไปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม แล้วให้เขาแก้ปัญหาในส่วนต่อมาว่าส่วนต่อมานั้นเนี่ยจะเรียงยังไงต่อไปนี่แหละครับเขาสร้างปัญหาให้กับเขาแล้วว่าจะเรียงยังไงต่อแล้วต้องให้เขาทำความเข้าใจด้วย ว่าเรียงถูกต้องหรือไม่อย่างไรจะสลับตำแหน่งกันไหมดูตำแหน่งก่อนหน้าไหมดูตำแหน่งตำแหน่งหลังจากนั้นไหมนี่คือการสร้างปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานหรือว่า พี บี แอล หรือในส่วนของการสร้างความเข้าใจในการเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นในส่วนของผู้ที่เป็นวิทยากรให้มีการแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและก็ถูกต้องนั่นเองครับเอาละครับต่อมาครับในเรื่องราวของข้อที่สามครับกับการดำเนินงานในเรื่องของการสร้างสื่อที่สอดคล้องกับการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้สื่อเองก็มีบทบาทสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับที่จะทำให้ผู้เรียนหรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมเนี่ยมีความสนใจในเรื่องราวตรงนั้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับน้องๆหนูๆในวัยอนุบาลถามว่าการจัดการเรียนรู้แบบนี้สามารถจัดกับเขาได้ไหมสามารถจัดได้แต่สิ่งที่จะจูงใจเขานั่นก็คือสื่อการเรียนรู้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นประเด็นหลักๆและประเด็นใหญ่มากๆสำหรับผู้ที่จะจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานแล้วขาดซึ่งสื่อฉะนั้นแล้วครูวิทยากรบุคลากรทางการศึกษาจะต้องทำหน้าที่ในการผลิตสื่อเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะครับในการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานในครั้งนี้และประเด็นต่อมาหลังจากที่เราได้สื่อที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเราจะต้องนำความรู้จากตัวของนักเรียนที่ได้ผ่านฐานกิจกรรมของเราเนี่ยนำมาสังเคราะห์ออกมาเป็นความรู้และนำไปสู่การประเมินค่าแล้วก็ประเมินผลในการจัดการศึกษาซึ่งในแต่ละกิจกรรมแต่ละเกมแต่ละฐานที่เราได้จัดการเรียนรู้จัดการศึกษาขึ้นมานั้นท่านผู้ชมจะเห็นหัวใจหลักๆนั่นคือปัญหาหากเราสร้างปัญหาได้แล้ว กับเขาหากเราสร้างปัญหากับตัวของผู้เรียนได้แล้วนักเรียนเข้าใจถึงปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้หากนักเรียนแก้ปัญหาได้ตัวครูบุคลากรวิทยากรที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลฐานนั้นเนี่ยจะต้องประเมินเขาอย่างไรบางส่วนอาจจะบอกว่าประเมินผ่านการสังเกตบางส่วนอาจจะมีกระบวนการประเมินผ่านผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นในการทำหรือบางส่วนอาจจะประเมินผ่านกิจกรรมที่มีการประสบผลสำเร็จในการทำกิจกรรมเกิดขึ้นเราสามารถประเมินได้หลากหลายรูปแบบ แต่การประเมินนั้นก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้เรียน และอย่าให้การประเมินตัดสินเด็กทั้งชีวิต นั่นคืออาจจะทำให้การเรียนรู้ของเขานั้นเนี่ยกลายเป็นลบได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องสร้างกระบวนการเรียนรู้ในเชิงบวกให้กับเขา เราต้องผลิตกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ ให้กับเขาได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการการจัดการศึกษาแบบการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานในวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมคงได้ติดตามกันครับ
إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى
ครับท่านผู้ชมครับการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานสำหรับผมเองในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรเลยนะครับกับการจัดการเรียนรู้กับนักเรียนวัยอนุบาลซึ่งต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยก็จะจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานส่วนใหญ่มักจะใช้กับนักเรียนวัยมัธยมหรือว่าช่วงประถมปลายนั่นคือป สี่ ป ห้า ป หก หรือจะเป็นในส่วนของมัธยมปลาย แต่ในส่วนนี้เราได้รับหน้าที่นะครับมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเป็นฐานซึ่งวันนี้โจทย์คือนักเรียนวัยอนุบาลแต่ผมต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยว่านักเรียนวัยอนุบาลนั้นจะมีสิ่งหนึ่ง ที่น่าสนใจสำหรับความเป็นวัยอนุบาลนั้นคือเขานั้นจะมีความคิด ที่ไม่ซับซ้อนเราไม่ต้องทำการทำความเข้าใจในกระบวนการคิดของเขาเยอะด้วยกับว่าเขาคิดยังไงเขาก็จะแสดงออกมาอย่างนั้นเขาชอบเขาก็จะบอกว่าชอบเขาไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าไม่ชอบส่วนเขาชอบแล้วบอกว่าไม่ชอบแต่สีหน้าของเขาก็จะแสดงออกมาอย่างชัดเจนนั่นคือความซับซ้อนเนี่ยจะมีน้อย กว่าวัยมัธยมหรือว่าวัยประถมนั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรานำตรงนี้เนี่ยในสำหรับวัยอนุบาลเนี่ย นำมาสร้างความเป็นต่อนำมาสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นให้ชัดเจน นี่คือเรื่องราวของการจัดการศึกษาในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานซึ่งวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับจะได้เห็นในแต่ละฐานซึ่งได้เรียนรู้ในส่วนของเลขฐานตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบ เบื้องต้นสำหรับวัยอนุบาลเลขเลขฐานแบบนี้หนึ่งถึงยี่สิบผมว่าเยอะมากๆแล้วสำหรับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามต่อมาในส่วนของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบฐานเราก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตแต่ละฐานซึ่งมีรูปแบบเนี่ยแตกต่างกันไปบางกลุ่มเนี่ยก็จะเรียงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจัด รูปทรงเรขาคณิตเนี่ยให้สอดคล้องกันทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ในส่วนของการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของเรขาคณิต หรืออาจจะเข้ากับชีวิตความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนั่นคือประยุกต์ใช้กับชีวิตในในชีวิตประจำวันของตัวผู้เรียนเองนั่นคือวงกลมนักเรียนสามารถยกตัวอย่างมาได้ว่าวงกลมที่นักเรียนเจอที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างบางคนยกตัวอย่างฟุตบอลบางคนยกตัวอย่างบาสเกตบอลพร้อมทั้งมีภาพให้กับนักเรียนเนี่ยได้ไปหยิบไปเลือกกันมานั่นแสดงว่าเรื่องราวของรูปทรงเรขาคณิตไม่ได้มีส่วนสำคัญเพียงแต่ให้เรียนรู้ได้อย่างเดียวแต่มันมีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันมันกลายเป็นตึกเป็นอาคารเป็นบ้านเรือนมันกลายเป็นฟุตบอลให้นักเรียนได้เตะมันกลายเป็นบาสเกตบอลให้นักเรียนได้เตะมันกลายเป็น รูปร่างรูปทรงในกระบวนการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของเราบางทีตู้เสื้อผ้าของนักเรียนเองนั่นแหละยังเป็นรูปทรงเลยนี่แหละครับการสังเกตที่จะทำให้เขานั้นเนี่ยได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในฐานนี้ และต่อมากับการเรียนรู้ในเรื่องราวของภาษาอังกฤษก็มีครูชาวต่างชาติที่ให้การเรียนรู้ให้คำแนะนำในส่วนของการเรียนรู้ในส่วนของคณิตในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษกันอีกด้วยนะครับนี่คือโจทย์ของเราในการเรียนรู้ในวันนี้และฐานที่นักเรียนอนุบาลในวันนี้น่าจะชอบกันเป็นพิเศษกับฐานลูกปิงปองที่สามารถลอยน้ำข้ามไปที่แก้วอีกหนึ่งแก้วได้ข้ามไปที่แก้วอีกหนึ่งแก้วได้แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะนำลูกปิงปองที่ข้ามแก้วไปใส่ในโหลได้สำเร็จ เสร็จแล้วเราจะมาสรุปผลกันนี่คือฐานจำนวนนับนักเรียนจะสามารถนับจำนวนลูกปิงปองแต่ละลูกเนี่ยได้ แล้วฐานจำนวนนับนี้จะวัดแล้วก็ประเมินผลผ่านกระบวนการนับลูกปิงปองในตอนจบ นี่แหละครับคือเรื่องราวของการจัดการเรียนรู้แบบเป็นฐานสร้างปัญหาให้เขาแก้ไขทำความเข้าใจปัญหาให้เขาได้ดำเนินการแก้ไขได้อย่างถูกต้องได้อย่างถูกวิธีแล้วอย่าลืมการแก้ไขของเขานั้นไม่ได้แก้ไขเพียงตัวคนเดียวไม่ได้แก้ไขเพียงแค่เขาคนเดียวแต่มีทีมมีเพื่อนๆมีกลุ่มของเขาคอยแก้ไขร่วมไปกับเขาอย่างที่เรื่องราวของศาสนาของเราบอกครับกับการอยู่ร่วมกันเป็นยามะอะห์อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มย่อมจะสร้างสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นให้กับสังคมได้อย่างแน่นอนเรื่องราวตรงนี้อยากจะให้การจัดการศึกษาการจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล หรือว่า Problem Based Learning ในวันนี้ได้เป็นตัวอย่างในการจัดการศึกษาให้กับคุณครูบุคลากรและวิทยากรทุกท่านต่อไปครับยังไงก็ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าได้นะครับท่านผู้ชมครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما ترى القلب ظلم الهموم إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام وأضنت بأرجاء قلبي.